สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับวันนี้ก็ลูกค้าขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัด สุพรรณบุรีอำเภอศรีประจันนะครับเป็นหม้อแก๊สที่ใช้ในโรงเรียนนะครับของยี่ห้อโฮซันนะครับก็คุณลูกค้าได้ชมคลิปเรานะครับว่าซ่อมเป็นยังไงนะครับเขาก็มีปัญหาก็คือว่า หม้อหุงข้าวไฟลุกนะครับก็คือลูกยางรั่วก็ได้ส่งเข้ามาให้ที่หน้าร้านนะครับเดี๋ยวเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับเราก็แพ็คใส่กล่องกลับคืนให้กับคุณลูกค้านะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับแล้วท้ายนะครับคุณลูกค้าก็ได้ขอซื้อหัวปรับป้องกันแก๊สรั่วนะครับ safety นะครับของยี่ห้อไฮแก๊สนะครับเป็นลูกลอยนะครับสามารถเช็คแก๊สรั่วแก๊สซึมได้ด้วยนะครับก็ขอซื้อตัวนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วก็ทางร้านก็ทำสายพ่วงให้เรียบร้อยเลยนะครับก็คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้ามีปัญหาเรื่องหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรแล้วแต่อาการต่างๆเช่นนะครับไฟลุกนะครับไฟลุกก็คือลูกยางรั่วนะครับ จุดไม่ติดนะครับ ไฟล่อไม่ทำงานก็คือไฟอุ่นไม่ทำงานนะครับแล้วก็บางครั้งก็ไฟออกมาเป็นเปลวนะเป็นเปลวหมายความว่าทำให้ภาชนะดำนะครับหรือไฟไม่แรงนะครับหรือ ตัดก่อนสุกนะครับหรือนะครับเวลาใช้หุงแล้วก็ทำให้ข้าวไหม้นะครับทุกอาการนะครับก็โทรเข้ามาปรึกษาและมาซ่อมที่ตลาดไทแก๊สร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับถ้าอยู่บ้านอยู่ใกล้เคียงกันในละแวกนี้ก็เชิญมาหน้าร้านนะครับแต่สำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็รบกวนนะครับก็ส่งทางเคอรี่หรือทางนิ่มเอ็กเพรสนะครับเป็นขนส่งต่างๆเอกชนนะครับก็ส่งเข้ามาซ่อมที่หน้าร้านได้เลยนะครับเราก็จะซ่อมให้ท่านแบบ เรียกว่าใช้กันได้อีกนานนะครับซ่อมด้วยคุณภาพเลยนะครับคุณลูกค้าก็ชมคลิปนะครับ ก่อนซ่อมนะครับแล้วก็หลังซ่อมนะครับเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับให้คุณลูกค้า มีปัญหาแล้วตัดสินใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปนะครับช่องทางติดต่อขอโทษนะครับมีทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube แล้วก็เบอร์ที่โชว์ข้างล่างนี้นะครับก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับเชิญชมคลิปนะครับเชิญชมคลิปครับเชิญครับ ครับ นี่ก็เป็น เตาหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับก็คุณลูกค้าที่อยู่ จังหวัดอะไรเนาะ เป็นคุณลูกค้านะครับที่อยู่แถว สุพรรณบุรีนะครับศรีประจันนะครับ สุพรรณบุรีศรีประจันนะครับก็ได้ส่งทาง เคอรี่มาให้นะครับเพื่อว่าจะซ่อมนะครับ ไม่ได้ ครับคุณลูกค้าครับที่ชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ หม้อหุงข้าวของยี่ห้อโฮซันนะครับก็คุณลูกค้าที่ใส่กล่องมานะครับที่มาจากสุพรรณบุรีนะครับอาการที่เขาบอกมาคือรั่วนะครับตรงนี้รั่วแล้วเราก็เห็นสาเหตุแล้วครับที่รั่วนะครับ เราเปิดมาปุ๊บเราก็เห็นแล้วนะครับว่าเขม่าเต็มเลยนะครับ ก็ตรงนี้รั่วนะฮะ อาการที่เจอรั่วนะ1นะครับ2ไอ้ตัวกด spark เนี่ยฮะ มันจะค้างสังเกตไหมครับคุณลูกค้ากดแล้วมันไม่ดีดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันก็ค้างด้วยนะครับเดี๋ยว ตัวแกนกลางเนี่ย ทางร้านผมบอกให้ถอดออกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ กลัวว่าการขนส่งมามันจะ หักนะครับก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆครับพอส่งมาปุ๊บเนี่ย เบี้ยวนิดหน่อยนะครับตัวนี้ผมดัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว ผมทางร้านตลาดไทยแก๊สก็จะ พ่นสีให้ใหม่นะครับแล้วเปลี่ยนลูกยางทั้งหมดสำหรับคุณลูกค้านะครับชมคลิปนี้ หม้อหุงข้าวท่านมีปัญหานะครับ 1 ซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ สุกก่อนตัดก่อนสุกนะครับหรือไม่นะครับหรือใช้นานๆแล้วมันไหม้นะครับไม่ยอมตัดแก๊สนะครับ ไฟล่อตรงนี้นะครับอ่อนไม่มีเลยนะครับเมื่อเช้าก็มาเปลี่ยนไปตัวหนึ่งนะครับไฟล่อตรงนี้ ไฟไม่ล่อนะครับก็ไฟอุ่นนะไฟอุ่นไม่อุ่นนะครับแล้วก็ไฟ ออกมาแผ่วๆไม่แรงนะครับหรือที่เห็นที่ไปคือรั่วนะครับตรงนี้รั่วอาการทุกอาการนะครับมีปัญหาก็มาซ่อมที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับก็อย่างลูกค้ารายนี้นะครับที่สุพรรณบุรีก็ได้ส่งทาง เคอรี่มาให้เรานะครับเดี๋ยวเราซ่อมเสร็จแล้วเราก็ส่งทางนิ่มเอ็กซ์เพรสให้ไปนะครับก็เป็นการที่ เราเจอกันง่ายๆนะครับเราก็จะรีบซ่อมให้นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวมาชมตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วที่ผมเคยแจ้งไว้ตอนซ่อมนะครับคือตัวนี้พอกดแล้วนะครับ มันจะค้างใช่ไหมครับตอนนี้ไม่ค้างนะครับคือนะฮะไม่ค้างแล้วนะครับพอกดแล้วไม่ค้างแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ไม่ค้างแล้วนะครับแล้วก็ ไฟจะรั่วตรงนี้ใช่ไหมครับอันนี้เราลองหุงปุ๊บนะครับ เราลองหุงปุ๊บนี่ครับผมลองเอาไฟล่อนะครับ ตรงนี้ไม่รั่วนะครับไม่รั่วแล้วนะครับไม่รั่วแล้วครับอย่าทำตามนะครับอย่าทำตามนะครับอย่าทำตามผมนะครับอันนี้ คือว่า ต้องชำนาญหน่อยนะครับเนี่ยก็สรุปแล้วนะครับ หม้อหุงข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวใบนี้นะครับ ไฟก็แรงดีใช้ได้นะครับก็สำหรับคุณลูกค้านะครับที่มีปัญหาเรื่องหม้อหุงข้าวนะครับมีปัญหาอย่างที่แจ้งไว้นะครับ 1. จุดไม่ติดนะครับ 2. จุดแล้วไฟไม่เข้านี่นะครับ 3. ไฟตัวนี้ไม่ล่อนะครับคือไฟไม่อุ่นนะครับ 4. ไฟรั่วตามนี้นะครับไฟรั่วตามนี้นะครับ 5. กดไปแล้วไฟไม่แรงนะครับนะหรือเป็นเขม่านะครับก็ เข้ามาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้นะครับแม้กระทั่งตรงนี้ครับถ้าตรงนี้มันฝืดนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาปรึกษาได้ครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับยินดีซ่อมให้ทุกยี่ห้อเลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ